ทุกคน วัตถุดิบสำหรับผลิตถุงมือเข้าแล้วค่ะ หลายคนมีคำถามว่าทำไม Chenasupply ถึงสร้างผู้ผลิตขึ้นมาในธุรกิจเดียวกัน เหตุผลที่ชัดเจนที่สุดก็คือ Chenasupply ได้รับประโยชน์จากการขายวัตถุดิบ เลยเป็นสิ่งที่ไม่แปลกที่ทาง Chenasupply จะสร้างผู้ผลิตในธุรกิจถุงมือผ้า และประคับประคองให้อยู่ในธุรกิจได้อย่างยาวนานที่สุด ดั่งนิยามที่บริษัทให้ไว้เสมอ ความอยู่รอดความเติบโตของลูกค้าก็คือความอยู่รอดของเราเช่นกัน และใครที่กำลังทำธุรกิจทอถุงมืออยู่ และต้องการใช้วัตถุดิบเกี่ยวกับการผลิตถุงมือ ไม่ว่าจะเป็นเส้นด้ายชนิดต่างๆ สีขาว สีเทา หรือแบบเป็นสี สามารถติดต่อได้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจธุรกิจทอถุงมือ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ ทอถุงมือกับ Chenasupply